เช้านี้8 โมงเช้า เอาแล้วครับ ปลูกผักจากสวน นี่เอาแล้วครับ นี่ค่ะ สวนผักบ้านเหลืองครับ เอา นี่ครับ ผักเรา ไม่ต้องซื้อให้เปลืองตังค์ ช่วงนี้อะไรก็แพง ขนาดซื้อของมาขายอยู่บ้านเหลือง <laughs> ยังไม่รู้จะ ซื้อมาไม่รู้ลูกค้าจะซื้อหรือเปล่าแพงมาก เวลาเราซื้อของมาขายเราก็ต้องคำนวณ ด้วยว่าลูกค้าเขาจะเอากับเราหรือเปล่า สงสารลูกค้าก็สงสาร นี่ โอ้ ผักสวนครัว เมื่อวานน่ะเค็มนิดหน่อยหนึ่งนะ
ฮะ
เมื่อวานเค็ม
เหรอ
เธอใส่ทั้ง อะไรนะ
ใส่น้ำน้อยวันถ้าไม่ได้ใส่น้ำเลย
ทั้งซีอิ๊วดำทั้งซอสทั้ง
ประมาณ 2%
น้ำมันหอย น้ำตาลก็ใส่นิดเดียวแต่ใส่ความเค็มนี้3
น้ำตาลหมด
อัน
น้ำตาลหมด
จริงๆไม่ต้องใส่ซอสกับ ซีอิ๊วขาวก็ได้นะ
พอไหม ยังไม่โต
มันจะยุบไหมล่ะ
ใส่ขาหมู
อ๋อไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ